ก็สวัสดีทุกคนนะฮะก็ คอนเทนต์ในวันนี้ก็ <laughs> ง่ายๆมากเลยนะ ในเมื่อสภาน้ำชาของเราขาดอยู่หนึ่งคน ฉะนั้นเราก็ต้องมาสุ่มนางิจนได้สิดาถึงแม้ว่าเราก็ไม่อยากสุ่มก็เถอะนะ แต่ว่าเราก็ต้องสุ่มแหละเพื่อเพื่อความจำเป็นอะนะ เพราะว่าเราอยากสะสมตัวละครเฉยๆนะ เราเป็นพวกที่จะชอบสะสมตัวละครมากๆเลยล่ะ ถ้างั้นก็ ไม่รู้ว่าเราจะได้สักกี่โลนะ ถ้าจะลองดูได้นะ มันก็แบบ มันก็น่าตื่นเต้นอยู่นะ นางิสะก็ต้องเซนแบบเดิมได้นะ นางิสะก็เซนแบบเดิมได้นะ เอาแล้วตัวสิบโลฟรีไปแล้ว
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ตัวสิบโลฟรีไปแล้ว โอเค ต่อไป โอ้ เซน หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะ หรือว่าจะจบเลย หนึ่งใบเองเหรอ
ご主人様と一緒にゲヘナ学園
ให้น้อยจังเลยอ่ะ
給説明や解説が必要。
มันให้หนึ่งใบอ่ะ อ่าสาหายจริง เอ้ย เดี๋ยว โคโคน่าเหรอ โอ
教育支援部媒介
้ หลุด
小さいからってなめないで。
ถึงแม้จะหลุดแต่ว่า
将来性はものすっごいんだから。
ถึงแม้จะหลุดแต่ว่าเราไม่เคยมีโคโคน่ามาก่อน ถือว่าดีขอบคุณมากตู้ เราไม่เคยมีโคโคน่ามาก่อน ถือว่าดีเลยเราเราได้ใช้โคโคน่าแล้วสินะ เราได้โคโคน่าแล้ว
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
ทีนี้เราก็จะได้
お腹の空いたら
พลังโคโคน่าแล้ว
いつでも私に言ってくださいね。
เราก็ต้องมานั่งคอยปั้นโคโคน่าอีกนะ อย่าลืมล่ะ เราก็ต้องมานั่งคอยปั้นโคโคน่าด้วยนะ นึกว่า ยี่สิบโลจะจบเลยสินะ มันต้องไม่ให้ลุ้นหน่อยสิ
あの、私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
ไม่รู้ว่าเราจะพอสุ่มถึงไหมนะ น่าจะสองร้อยแล้ว
いつでも
สไตล์เราแล้วนะ
ください。
โอ้ ไม่แย่ มันแบบว่าเราได้โคโคด้าแล้วก็ได้ โอ้ โลที่แปดเลยเหรอ
あの、私。
試練が怖いとき、
สอง
白衣の天使があな
สาม
ゲヘナ学園
สี
給
่
ご主人様と一緒に。
ห้า
怪我をされた方はいらっしゃいます。ごきげんよう。
หก เจ็ด
あ、自警団任務の延長ですね。
แป ด เก้า
<laughs> ごきげんよう先生。修行部のミモリです。
เกลือ
これから末永くよろしくお願いいたしますね。
試練が怖い時、苦難に負けそうな
อิเชียมิโดริอิส
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
มันแบบทำไมต้องแจกมิโดริให้ฉันด้วยวะไม่เอาเอาไปให้คนอื่นฉันไม่อยากได้
説明や解説が必要なら私に任せてください。
มันแย่กว่าซายะอีกนะได้อย่างน้อยแบบมิโดริน่าจะได้ใช้อะไรบ้างโอ้ยซิงลุงที่สี่เหรอ
ゲレラ学園給食、ご主人様と一緒に自警団任務の延長ですね。
ลุงที่สี่ ลุงที่สี่ลุงที่สี่ไอ้กันนะ
バルキューレ警察学校。
別に協力するつもりはないんだけど。
โอ
食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
้ มาผิดตู้อีกแล้วสำหรับตู้กาชาของเราโอ
ミレニアムサイエンススクール所属部のジュリと言います。
้ ถ้าคันนาไม่วิ่งออกตู้มานี่เราได้ไปแล้ว
お腹が空いたようにか？それで
นี่มันอะไรกันเนี่ย
今から
โอ
小さいからってなめないで。
้ กาชา
なら私に任せてください。
ร้อยห้าสิบแล้วร้อยห้าสิบแล้วนะไอ้ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
邪魔だと思いましたら、い、いつでもおっしゃってください。
โอ้ว่าจะได้อีเวนไปที่สองด้วย
ミレニアムサイエンススク
รอรอไปเยอะมาก
こちらにいらしたんですね。
ไอ้
Blue Archive。
山でも海でも先生の音はどこにいても聞き逃しません。
โอ้ไปที่สองแล้ว
ごきげんよう。あ、
ไปที่สองแล้ว
土木、建設、
Blue Archive。
公務が必要な時はいつでも呼んでくれ。革命とストライキなら。
今この瞬間。無理無理。こんにちは、先生。これからよろしくね。
อี
試練が怖い時、苦難に負け。